ช่วงนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับนิด้าโพลกันถึงการจัดทำความคิดเห็นของประชาชนที่ออกมาเนี่ยจะสะท้อนถึงทิศทางความต้องการของประชาชน หรือมันมีเหตุปัจจัยในทางการเมืองอะไรที่ทำให้ชวนคิดกันบ้างนะคะ พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิชาเป้าอารี ผู้อำนวยการนิด้าโพลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม
ค่ะอาจารย์คะครั้งนี้เนี่ยถูกจับตามองว่าเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อบิ๊กเนมบางคนปรากฏออกมาในโพลค่ะเลยอยากจะสอบถามอาจารย์ว่าการทำโพลในครั้งนี้เนี่ยมีความยากง่ายต้องตั้งโจทย์แตกต่างจากครั้งก่อนหน้านี้ยังไงบ้างคะ
เอ่อไม่มีไม่มีการแตกต่างอะไรเลยนะครับความความยากง่ายก็คงเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลาของการเก็บของข้อมูลของเรานะครับเป็นช่วงของการ
ค่ะ
สองถึงแปดมีนานะครับซึ่ง บิ๊กเนมบางชื่อนะครับอาจจะมาตอนท้ายๆที่เราเก็บแล้วนะครับนะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ในอย่างไรก็ตามชื่อถามว่าชื่อมีมาไหมนะครับอย่างคุณเศรษฐาเนี่ยมีมาเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในกลุ่มอื่นๆคือคะแนนยังยังไม่มาเท่าไหร่เพราะคะแนนของคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับถ้าเลือกเป็นตัวบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเทไปที่คุณอุ๊งอิ๊งซะมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังยังไม่มีเทมาที่คุณเศรษฐาฉะนั้นเราอาจจะ
อืมค่ะ
อืม
ต้องรอนิดนึงเอารอคราวหน้าว่ามีไหม นะครับรอ
ค่ะ
ค่ะ
รอเก็บครั้งที่สองว่าจะมีว่ามีมีคุณเศรษฐาไหมถ้าไม่มีก็นะครับก็จริงๆคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ เราก็รู้มานานแล้วนะรู้มาตั้งแต่ปลายปีแล้วนะครับว่าว่าว่าคุณเศรษฐามีข่าวลือว่าจะมาที่พรรคนี้แล้วก็จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถึงอย่างนั้นก็ตามตั้งแต่สมัยไปตั้งแต่ปลายปีแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับคะแนนก็ก็ยังไม่มานะครับนั่นก็ยังไม่มานะครับแล้วพอผมมองดูแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
คนที่สนับสนุนเพื่อไทยเนี่ยน่าจะเทไปที่ คุณอุ๊งอิ๊งมากกว่าแล้วอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่อาจจะยังไม่เลือกใครนะครับ
ค่ะ อืมเท่ากับว่าใน
อืม
ในการทำผลสำรวจที่ผ่านมาเนี่ย จะดูที่ปัจจัยตัวบุคคลอย่างงั้นหรือเปล่าคะ กับการตัดสินใจของคนที่เขา เขาทำแบบสำรวจน่ะค่ะ
ก็คือคืออย่าลืมว่าคุณอุ๊งอิ๊งเปิดตัวมานานแล้วนะครับเปิดตัวมาตั้งนานแล้วแต่ว่าก็อาจจะยังไม่พูดชัดเจนตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับว่าจะเป็นนายกหรือเปล่าแต่ว่าเราจะเห็นว่าคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับที่เริ่มแซงแซงลุงตู่มาตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วนะครับนะแล้วก็
อืม ค่ะ
แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับที่คุณเศรษฐาเองก็มามาเอาตอนหลัง
ค่ะ
แต่ก็ยังยังไม่เปรี้ยงป้างยังไม่เปรี้ยง
ค่ะ อื
ค่ะ
ป้างนะครับนะ
ม
ดังนั้นคนคนที่ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งที่ยังคงยังคง เว้นว่างไว้ก่อนยังไม่ใส่ชื่อใครนอกจากคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะรอ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อที่สามอยู่มั้งครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าดูแนวโน้มเนี่ยค่ะอาจารย์ แนวโน้ม ณ ขณะนี้ยังมีโอกาสที่โพลหรือว่าลำดับของโพลมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ จนถึงช่วงวันเลือกตั้งน่ะค่ะ
อ๋อมีโอกาสตลอดครับอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าหากความคิดคนภายใน สองสาม วันถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าพรรคไหนจะสามารถสร้างกระแสอย่างไรตัว ผู้ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกแต่ละคนจะมีวาทกรรมอะไรเด็ดๆที่ออกมานะครับแล้วก็อย่าลืมว่าอย่างคราวที่แล้วจำคงจำได้นะครับความสงบจบ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ลุงตู่เนี่ยทุกอย่างก็แปรเปลี่ยนภายในอาทิตย์เดียวเองเลย
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าว่าใกล้ๆเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
อืม
วาทกรรมอะไรใหม่ๆนะที่ออกมาแล้วมันเปรี้ยงป้างทีเดียว
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะพอจะอธิบายได้ไหมคะว่าทำไม ความแตกต่างระหว่างเพื่อไทยในนามคุณอุ๊งอิ๊งนะคะถึงถึงคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ที่ไปสำรวจความนิยมกันมาเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่คุณพิธาเนี่ยซึ่งมาในอันดับสองเนี่ยค่อนข้างจะห่างกันอยู่ที่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะพอจะมีเหตุผลที่จะอธิบายได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทีนี้ครับปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าคะแนนของคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเนาะ จะอยู่ที่คนรุ่นใหม่คือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า แล้วต่อ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า นะครับ
ค่ะ
แต่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเมื่อผมไปดูคะแนนแล้วเนี่ยผมค้นพบว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับได้ขโมยคะแนนของคุณพิธาไป คือ
อืม
อืม
คือคือนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยคะแนนเขาเขาเขาเริ่มคงที่แล้วไม่ไปไหนไม่มีอะไรใหม่เข้ามาเติมนะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยกลับได้คะแนนใหม่เข้ามาเติมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสิบแปดถึงยี่สิบห้า
ค่ะ อืม
ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า
ค่ะ
นะครับกลุ่มนึงเนี่ยเริ่มเริ่มแปรเปลี่ยนวิธีคิดนะครับเทมาทางเทมาทางคุณอุ๊งอิ๊งมากกว่าคุณพิธานะครับ
ค่ะ
อืม
นะอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นเด็ก ที่เรียนมหาลัยบางคนเนี่ยตามเท่าที่เคยเคยสอบถามดูอย่างเงี้ยนะครับก็ค้นพบว่า จากเมื่อก่อนก็เคยสนับสนุนคุณเคยคิดว่าเขาจะเลือกคุณพิธากับพรรคก้าวไกลตอนนี้หลายคนเนี่ยก็เริ่มหันมาพรรคเพื่อไทย
อืม
อืม
นะครับแต่ในคนที่คนเดิมๆที่ยังที่ยังเรียกว่าเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นนะก็ยังอยู่ถ้าดู
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตได้ดีครับคุณพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยคะแนนนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ผมขอใช้ว่าตั้งแต่ประมาณกลางประมาณกลางปีที่แล้วเลยนะ ปีทั้งปีทั้งปีปีแล้วทั้งปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย คะแนนมันมันไม่ไปไหนมันวิ่งอยู่ที่เดิม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคุณพิธาคะแนนนิยมก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหกพรรคก้าวไกลก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่สิบสามจนถึงสิบเจ็ดวนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แถวนี้ไม่ไปไหนเลย
ค่ะ
มันเรียกว่าผมเรียกว่าคะแนนคะแนนมัน stable แล้ว
ค่ะจุดขายของก้าวไกลเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาทำให้คนรุ่นใหม่เทใจไปที่คุณอุ๊งอิ๊งคะอาจารย์
อืมค่ะ
เอ่อผมไม่มั่นใจว่าทำไมทำไมเอ่อคือส่วนหนึ่งเขาอาจจะมองรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ ไม่อยากได้พรรคก้าวไกลกับคุณพิธาแต่เขาคงจะมองหาว่ามีอะไรเป็นทางเลือกให้เขาบ้าง
อืม
นะครับทางเลือกที่หันหน้าไปแล้วที่คิดว่ามันเอ่อไม่รู้ว่าเขาอาจจะคิดว่ามันน่าจะใช่ก็เลยหันหน้าไปทางเพื่อไทยมากกว่า
ค่ะ
อืม
เพราะแน่นอนเด็กๆรุ่นใหม่เขาคงไม่เขาคงไม่หันไปทาง พลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติแน่นอนรวมทั้งคุณอนุทินด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยเขาก็เลยอาจจะเหลือเหลือแค่ตัวเลือกแค่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าตัวเลือกที่สมควรจะเป็นตัวเลือกให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับอย่างเช่นคุณกรณ์เนี่ยก็สละพรรคพรรคทิ้งไปแล้วไปอยู่ที่ชาติชาติพัฒนากล้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ อาจารย์คะ ถ้า ถ้าอย่างนี้อยากจะสอบถามในเรื่องของการเลือกตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่มาจัดทำการสำรวจเนี่ย มีการกระจายช่วงอายุหรือว่ามีการสุ่มตัวอย่างกันมากน้อยแค่ไหน กระจายพื้นที่มากแค่ไหนที่จะแสดงถึงนัยยะสำคัญในการเลือกนะคะ
ขอกระจายครับ ครับผม ครับผมเราเรากระจายนะครับเรากระจายตามสัดส่วนเลยนะครับสิบแปดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
การตามตามสัดส่วนเราเน้นหนึ่งเราเน้นภูมิภาคนะครับทั้งทั้งหกภาคกรุงเทพกลางเหนือตะวันออกเฉียงเหนือใต้ตะวันออกนะครับสองเรากระจายชายหญิงที่ที่เราโฟกัสนะครับก็คือจำนวนประชากรชายประชากรหญิงให้ต้อง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ให้ให้ตามหลักสถิติที่แท้จริงของของสำนักของกรมการปกครองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็กระจายตาม generation ด้วยนะครับตั้งแต่
อืม
อืม
สิบแปด ขึ้นไปถึง หกสิบ ขึ้นนะครับก็คือเราดูเลยว่า
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบห้า มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหก สามสิบห้า มี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า
อืม
มี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกถึงห้าสิบเก้า มี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ขึ้นไปมี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เรากระจายตามนั้นเลยครับให้ได้สัดส่วนตามนั้นเลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
เป็นเป็นตัวแทนได้เลยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็เป็นตัวแทนได้เลยครับเป็นตัวแทนได้เลยเพียงแต่ว่าถ้ามีใครถามว่าผลออกมาจะเป็นแบบนี้หรือไม่
ค่ะ
นะครับผมขอพูดได้คำหนึ่งว่าเอ่อ factor นะครับปัจจัยที่ทำให้คนได้รับการเลือกตั้งเนี่ยมีทั้งหมดสี่ปัจจัย นะครับการ
ค่ะ
คะแนนนิยมทางการเมืองหรือเนี่ยนะครับตรงโพลผมเนี่ยมันเป็นแค่ปัจจัยเดียว นะครับมันยังเหลือสามปัจจัยนั่นก็คือนโยบายของพรรค
ค่ะ
ตัวผู้สมัครว่าเป็นใครบ้านใหญ่บ้านเล็กมีอิทธิพลไหมเป็นตัวครีมมีศักยภาพไหม
ค่ะ
และปัจจัยสุดท้ายเลยก็คือทรัพยากรทางการเมือง
ค่ะ
นะครับมันจะมีสี่ปัจจัยที่มีส่วนผสมกันในการ
อืม
ส่งเสริมว่าให้ใครจะชนะการเลือกตั้งถ้าในเขตเมืองนะครับเขตเมืองเช่นกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆปัจจัยสำคัญก็จะอยู่ที่กระแสกับตัวนโยบาย
ค่ะ อืม
ซึ่งมันซึ่งมันซึ่งมันมีไม่กี่พื้นที่มันอยู่ประมาณสักสามสิบประมาณเอ่อสามสิบถึงสี่สิบเก้าอี้เท่านั้นเองที่จะมีที่จะใช้วิธีนี้ในการตัดสินใจแต่ที่เหลือนะครับอีกประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
สามร้อยกว่าเก้าอี้เนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่สองตัวหลังก็คืออยู่ที่ตัวตัวบุคคลกับตัวทรัพยากรทางการเมืองครับ
ค่ะ แล้วที่พลเอกประยุทธ์มาเป็นอันดับสามนี่ ผลโพลเจออะไรบ้างคะอาจารย์ ยังเป็น Baby Boomer กลุ่มเดิมไหมคะ
จริงเลยครับนะครับแม้ว่าแม้ว่าแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับคนทุกทุกรุ่นทุกวัยนะเทคะแนนไปที่คุณอุ๊งอิ๊งหมดเลยนะครับนะแต่เราจะเห็นว่าว่า ของคุณพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับยิ่งคนยิ่งอายุมากยิ่งเลือกพลเอกประยุทธ์ยังคงเหมือนเดิมนะครับคนหกสิบปีนั่นคือตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปเอาอย่างนี้กันนะครับคือแฟน
อืม ค่ะ
ค่ะ
คลับของ พลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะหกสิบปีขึ้นเหมือนกับคุณพิธาแฟนคลับคุณพิธาก็
อืม
อืม
คือคนที่อายุสิบแปดถึงยี่สิบห้า
อืม
ค่ะ
นะครับฉะนั้นฉะนั้นแฟนคลับที่ที่เป็นเรียกแฟนคลับถาวรนะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังยังคงอยู่คือคุณพิธากับคุณคุณประยุทธ์เนี่ย มันเหมือนอะไรครับเหมือน เอ่อสองฝั่งอะนะครับเอ่อ liberal จ๋ากับ conservative จ๋าสองฝั่งอะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มันมีเปอร์เซ็นต์เวลาคะแนนออกมามันจะไล่ไล่ไล่เรียกกันแล้วก็
อ
อืม ค่ะ
สู้กันอยู่สีตลอด
ืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคะแนนนี่ไม่ได้
นะครับ
ไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่าคะ อย่าง อย่างในกรณีของทั้งก้าวไกลกับทั้งรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ถ้าถ้าเอาเป็นคะแนนคนนะครับทั้งคุณพิธาแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คะแนนก็เพิ่มขึ้นนะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นพรรคเนี่ยนะครับเราจะเห็นอย่างหนึ่งว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยคะแนนเขาจะวิ่งอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
สิบสามถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคะแนนขึ้นนะครับขึ้นมาจากครั้งก่อนครั้งก่อนที่อยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขึ้นมาตามที่พลเอกประยุทธ์เริ่มเดินเดินเดินหน้าหาเสียง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคะแนนเนี่ยเขายังสามารถวิ่งขึ้นไปได้อีกหนึ่งนิดหนึ่งเพราะว่าเขาต้องพยายามไล่ให้ทันคะแนนของพลเอกประยุทธ์ให้ได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้มันจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
นะครับ
ที่สสเขาจะย้ายพรรคกันได้ หลังจากนี้นิด้าโพลจะปรับการสอบถามหรือว่าทิศทางในการทำโพลยังไงบ้าง อาจารย์มองว่าเรื่องของการย้ายพรรคนี่มันจะมีผลต่อการตัดสินใจมากน้อยขนาดไหนคะ
ผมว่าเขาเลิกย้ายกันแล้วมั้งครับตอนนี้น่าจะล็อกกันหมดแล้วครับเหลือไม่กี่คนแล้วครับที่ย้าย
<laughs> น่าจะนิ่งแล้วใช่ไหมคะ
นะน่าจะนิ่งแล้วอาจจะเหลือเหลือไม่กี่คนหรอกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นอาจจะมีบิ๊กเนมบ้างนิดหน่อยแต่ผมว่าที่เหลือเขานิ่งกันหมดแล้วนะครับเขาวาง
ค่ะ
ค่ะ
มัดจำกันไปเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ตัว
ค่ะ
ตัวบุคคลหรือว่าปัจจัยในการสู้พรรคการเมืองต่างๆ ก็ ก็น่าจะค่อนข้างนิ่งแล้ว เท่ากับว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องดูแล้วว่าแนวโน้มของผลสำรวจความคิดเห็นมันจะแน่นอนมากน้อยแค่ไหนนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าแต่ละคนจะลงพื้นที่หาเสียงมีกลยุทธ์มีนโยบายมีอะไรอย่างไรบ้างเวลาหาเสียงเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าระหว่างขบวนการในการหาเสียงเนี่ยว่าถ้าบางเขตเลือกตั้งเนาะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆบางทีมันพลิกผันได้เลย
อืม
อืม
นะครับ
อืมค่ะเอาละค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสอบถามอาจารย์เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ